สาวน้อยสายแฟชั่น น้องแอบิเกลลูกสาวแม่ชมพู่แจกความสดใสให้พี่ๆ สำหรับคุณแม่ชมพู่อารยากับลูกสาวตัวน้อยน้องแอบิเกล น่ารักสดใสทั้งคู่เลยค่ะ โดยชมพู่มักจะออกมาแจกโมเมนต์น่ารักน่ารักคู่กับลูกสาวอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ คุณแม่ก็สวยออร่า ส่วนลูกสาวก็น่ารักน่าชังมาก ล่าสุด ป้าหวานเจี๊ยบ ได้โพสต์ภาพของหลานสาวน้องแอบิเกลลงไอจีแบบรัวๆเลยค่ะ ป้าหวานเจี๊ยบ โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่น ขอมือหน่อยค่ะ แฮชแท็กลูกแม่ชมพ่อน็อต นอกจากนี้น้องแอบิเกลยังแต่งตัวได้น่ารักมากๆอีกด้วยค่ะ ติดกิ๊บสีชมพูหวานเชียว มัดจุกสองข้าง แถมยังใส่เสื้อที่ตัวใหญ่กว่าตัวมากๆอีกด้วยค่ะ สมแล้วค่ะที่เป็นลูกสาวของเจ้าแม่แฟชั่นนิสต้า แก้มฟูๆขาวๆดวงตาที่กลมโต ผิวที่ขาวโอโม่ ทำเอาแฟนคลับใจละลายไปตามๆกันเลยทีเดียวค่ะ